สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาทดสอบ mod ไอ้ Super Human Mod นะครับผมดูโอทำอะไรกันน่ะมันมันมันไม่เหมาะเลยนะ delete ไปก่อนตรงนี้ก็มีอาวุธให้เลือกสองอันนะครับผมอยู่ดีก็มีตัวนี้โผล่เข้ามาครับผมอ่ามันก็คือ mod Super Human มานะครับผม เขาเขียนอธิบายว่าเป็นการทดลองจากแลบเนี่ยแล้วมันแบบผิดพลาดก็เลยเกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมานะครับผมมันจะต่างกับคนปกติอันนี้ยังไงเรามาลองกันดูซิว่าคนนี้เขาจะตายไหมถ้าโดน เอ็ม สิบหก โป้งเข้าที่หัวนะครับผมปึ้มดูดูเห็นไหมถ้าเป็นคนปกติมันก็เกิดสิ่งนี้แต่ถ้าเป็น super human เฮ้ยเฮ้ยอ้าว มันมันก็เหมือนกันนี่แล้ว มันอาจจะมีพลังอื่นก็ได้อย่างเช่นพลังสายฟ้าแลบอ้าวจ้าอ้าวจ้าดูดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนโอเคอันนี้เราต้องวัดมุมด้วยนะเราต้องวัดมุมเราต้อง เหวี่ยงไปแรงประมาณนี้แล้วก็อ๋อ ไป นี่อู้อู้หูย อ๋อผมรู้แล้วมันใช้ยังไง คือเหมือนมันแบบเป็นเป็นการต่อยอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมดูนี่นะเนี่ยถ้าเกิดผมขยับมือเริ่มแรงใช่ไหมท่านผู้ชมจะสังเกตดีๆมันจะเริ่มเดี๋ยวผมจะหยุดเวลานะครับผม ดูนะครับอ้าวเนี่ยสังเกตไหมมันจะมีแบบเหมือนสีเขียวๆเหมือนเป็นการชาร์จพลังอะไรประมาณนี้แล้วพอไปโดนคนเนี่ยพอไปโดนคนเนี่ยมันก็เกิดสิ่งนี้ครับท่านผู้ชมดูนี่ ยอบึ้มอ้าว อะไรวะ <laughs> มันต้อง super human กับหุ่นยนต์นะท่านผู้ชมนี่ไป บึ้มอู้ อู้ <laughs> เฮ้ยเอ่อหัวเขายังไอ้นี่อยู่เลย <laughs> คือเปล่งประกายทุกเวลานะครับผมเปล่งประกายออร่าสามสองหนึ่งบึ้ม หายไปเลย <laughs> โอ้อยู่นี่โอ้ยดูสภาพก่อนดีกว่าโอ้โห แวบปึ้มเข้าไปโอ้โห คือเหมือนสภาพไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแต่พอกด S โอ้โหตายทุกชิ้นส่วนมันต้องลองกับสิ่งก่อสร้างใช่ไหมครับท่านผู้ชมเรามาลองกับ Brick Home อันนี้ดีกว่าเป็นบ้านที่เขาเนี่ยไม่ไม่เคยปิดทีวีดูแต่รายการเดิมโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหขอโทษเสกบ้านมาใหม่ดีกว่าโอเคนะโอ้ <laughs> ทำไมคนเขา แปลกๆอ้อผมก็ลง mod อีกอันหนึ่งมาด้วยเป็น Rave God นะผมแต่ผมจะเอามาลองหลังจากทดลองใน Super Human จบนะครับผมโอ้ยมาลองกันดีกว่านะครับผมโอเคได้เวลาตายแล้วไอ้บ้านโง่ๆนะครับผมสามสองหนึ่งบึ้มนี่ โคตรเวอร์โอ้โห <laughs> ท่านผู้ชมดูแค่แค่แค่ใช้พลังมือเนี่ยแค่ใช้พลังมือเนี่ยแต่ทั้งทำให้ทั้งบ้านแบบกระจายเป็นชิ้นส่วนอ่ะโอ้โห มันต้องรถยนต์นะผมมันไม่ใช่รถยนต์มันคือรถชีพนะครับผม super human ออกลงปึ้มอ้าวไม่ระเบิด อะไรของมันมันต้องเอาใหม่นะไม่ระเบิดแล้วก็ต้องเฮ้ยจ่ออุ้ยอุ้ย ระเบิดไปเลย เหวี่ยงลงมา นี่นี่ flip ได้ด้วยโอ้โห นี่กลับมาท่าเริ่มเดิมแล้วผมดูเหมือนรถก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันต้องตัวนี้ The Wraith God นะผมเขาเขียนว่าเป็นร่างลึกลับนะผม figure เนี่ยแปลว่าร่างอะไรประมาณนั้นนะผมโอ้ยโคตรแรงโอ้โหเอาจนคอมจะไม่เอาจนคอมจะไม่ไหวเลยโอเคมาลองดีกว่าถ้าสองตัวนี้เนี่ยมันมาเจอกันอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเจ้าไม่สมควรอยู่บนโลกนี้เฮ้ยแต่นายก็นายก็เหมือนกันอ่ะแล้วนายมีนายมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉัน บึ้มโอ้ยพระเจ้าช่วย slow motion ก็ไม่ได้ <laughs> ก็ช่วงนี้เสียงผมจะแปลกๆหน่อยนะครับผมเพื่อให้มัน entertaining หรือว่าบันเทิงขึ้นนะครับผม ก็ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบสไตล์ที่ผมพูดแบบนี้แหละนะครับโอเคสงสัยว่าผมต้อง slow motion นะครับผมเอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปเลยโอเคนะท่านผู้ชมนี่คือ slow motion หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะดูนี่เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวดึงดึงยังไม่ไปอ่ะโอเคสามสองหนึ่งไปนี่ไปครับ slow motion หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ้าวเราต้อง slow motion เฮ้ยเจ้านี่โอ้นี่คือ slow motion หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะผมโอ้เห็นแล้วนี่คือขนาดภาพช้าแต่คอมผมช้ามากเลยเนี่ยโหเอฟเฟกต์ล่อซักคอมแบบโอ้โหนี่เหมือน Ion Cannon เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่กลับมาปะทะกันใหม่ครับเมื่อกี้นี้โอ้โหผม slow ไม่ทันอ่ะแล้วประเด็นคือคอม <laughs> โอ้โหนี่มันก็เห็นไหมครับโอ้โหเด้งเลยโอ้โหโคตรโคตรเร็วผมขอลองทดสอบไอ้ตัวนี้ดีกว่าว่าถ้ามันถ้ามันโดนปืนยิงเนี่ยเอา Desert Eagle Desert Eagle เนี่ยเป็นปืนพกนะผมถ้ามันถ้ามันโดนยิงแล้วตายเนี่ยแต่ทำไมมีความรู้สึกว่าเลือดมันไม่เต็มนี่เป็นห่วยแตกห่วยแตกแต่ว่าประสิทธิภาพก็ไม่ห่วยแตกวู้นี่นี่เป็นการต่อยนะผมเรามาทดสอบกับอันนี้ดีกว่านะผมว่ามันจะแรงได้แค่ไหนนี่มาเริ่มจาก Super Human นะครับผมเราจะใช้แรงต่อยที่เท่ากันนะผมย่อบึ้มนี่โอ้โหแต่ต่อยขนาดนี้ก็ได้ก็สุดยอดแล้วนะมันต้องทดสอบกับไอ้นี่โอ้โหหายไปไหนโอ้มันเด้งมาอยู่นี่ได้ไงช่างมันเถอะนะผมนี่มันต้อง The Wraith God นะครับผมนี่ดูนี่สามสองหนึ่งนี่ดูสภาพอ้าวอ้าวก็แปลว่าไอ้นี่มันกากกว่าเดี๋ยวมันทำอะไรไม่ได้โอ้ยนี่อุตส่าห์พลังงานต้องเยอะกว่าแต่ดันทำลาย brick wall ไม่ได้อะทำไมมันกะโอ้โหแต่ผมผมว่ามันโอเวอร์เกินไปอะถ้าเกิดสองตัวนี้เกิดปะทะกันในโลกจริงขึ้นมาเนี่ยคิดว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะนะครับท่านผู้ชมด้วยเนื่องจากว่าประชากรโลกเนี่ยมีอยู่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย พันล้านคนนะครับผมผมคิดว่าถ้าทุกคนบนเอาเลิกบรรยายแล้วนะผมมาดูประสิทธิภาพโอ้โห ดูเป็นไงคนนี้อุ้ยเกือบตายนะเกือบตายท่านผู้ชมรู้ไหมถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ เนี่ยทำแบบนี้จบแล้วไม่ต้องไม่ต้องมาไอ้นี่ด้วยถ้าสมมุติไอ้พวก superhuman นี้มาแล้วก็ได้ทำแบบนี้ใช่ไหมไม่ต้องไปสู้เลยมันเลยอ่ะ เป็นไงตายหมดเนาะอาวุธเทคโนโลยีของมนุษย์นี่มันดีจริงๆเลยอ่ะแต่แต่ถ้านายเจอซันอ่ะปืนพกนายจะทำอะไรได้ฮะทำอย่างนี้ไง อ้าวไม่ตายว่ะโอ้แต่ ขอโทษครับแต่ฉันมีสิ่งนี้ โอ้โหอลังการงานสร้าง ยิงซ้ำเข้าไป เป็นไงอ่ะไอ้เจ้าหุ่นยนต์เจ้าเจ้ายังไม่ตายดีๆใช่ไหม นายมันไอ้ชั่วตายซะนี่เป็นไงอ่ะมนุษย์โอ้โอ้ช่วยด้วยนี่ขณะที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันก็ยิงซ้ำไป โดนบ้างไหมเนี่ยโอ้โหหุ่นยนต์ไปแล้วท่านผู้ชมเป็นไงอ่ะมนุษย์มันมีน้ำไงถ้าเออผมว่าอัปเดตหน้าเขาน่าจะเพิ่มปืนน้ำเข้ามาอยากให้เขาเพิ่ม water gun นะผม ถ้าผมเอาตัวนี้เนี่ยเอามาขยายอ่ะดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนี่ครับท่านผู้ชมดูซิว่าเขาเนี่ยจะพลังงาน อลังการงานสร้างหรือโอ้ยโอ้ย โอ้ยสงสัยผมขยายมันเยอะเกินนะผมต้องค่อยๆขยายอ่า ค่อยๆนะค่อยๆนะ โอเคอุ้ยอุ้ย คือคือตัวมันหนักเกิน <laughs> Resize Map โอ้โหใหญ่แค่นี้แหละพอแล้วยืนให้ได้เจ้าต้องยืนให้ได้เอ่อ stop resizing ก่อน โอ้ยแต่เมื่อกี้เสียงผมแปลกมากเลยนี่ดูนะโอเคแล้วก็ยืนได้แล้วแหละนะ ยืนให้ได้ยืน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 โอ้ก่อนไหนไหนก่อนก่อนมันจะตายแล้วก็เอาบ้านหลังนี้มาต่อยบ้านหลังนี้ไปซะนี่พลังงาน พลังงานยังไม่เต็มใจอ่ะโอเคพลังงานหุย เออแรงขึ้นด้วยผมต้องลองกลับบ้านที่มันแข็งแรงกว่านี้เช่นบ้านหลังนี้นี่บ้านหลังนี้มันแข็งแรงกว่านะครับผมสามสองหนึ่งดัน นี้เออโอ้โห ตายแหละแข็งแรงกว่านี้โอ้โห นี่อ้าว ได้ได้แค่เนี้ยพลังงานของคุณได้แค่นี้จริงหรอฮะมันต้องนี่สามสองหนึ่ง บึ้มอ้าวเอาติดเลยนี่อ้าว บึ้ม ยัยโอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันอ่อนพลังขนาด ผมว่าบ้านหลังนี้มันแข็งแรงเกินไปเราอาจจะทำมาให้พังไม่ได้แต่ว่าเรามาลองกับ Big Destructible Brick Tower กันนะครับผมนี่มาดูซิว่าไอตัวเขียวนี้เนี่ยมันจะทำอะไรได้บึ้มนี่นี่ถล่มเลยว่ะ โคตรแรงนะผมมันก็ถล่มอยู่แล้วมันเป็นตึกถ้าด้านใดของ support มันพังมันก็ต้องบึ้มนะผมก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิป People Playground กับ mod Superhuman และ mod The Rave God นะผม mod นี้ก็โดน recommend ในหน้าแรกๆของ Steam Workshop เลยนะผมน่าจะหาง่ายกันอยู่นะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่ช่วยคอมเมนต์ mod นี้มาในใต้คลิปนะผมแล้วก็ถ้าเกิดมี mod อะไรน่าสนใจหรือว่าให้ผมลองโอ้โหมือหักเลยถ้าเกิดมี mod อะไรให้ผมลองในอนาคตก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้โหโคตรแรง เละเป็นชิ้นเลย Superhuman โอ้ย คอมไม่เป็นชิ้นแล้วโอ้โหก็ขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับทำไมคนนี้มันแปลกๆเนี่ยโอ้โหแหลกเป็นชิ้นเลย